เหนียว
เงียบ เงียบมาทำงานแล้ว ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์
เหนียว
อืม
บึนบึน
บึนบึน <laughs>
ไง
ใครเพิ่งตื่นนอน
กิน
ตื่นนอน ใครเพิ่งตื่นนอน
เงิน
ใครนอนเพิ่งตื่นนะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ครับผม ตื่นนอนแล้วหลับสบายไหม
อะไร
สบาย โอ้ยทำไมนอนดิ้นจังเลย อะ โอ้ย ถีบไปก็ถีบมา โอ้ย ไม่เอา ไม่ตามแม่นะ ไปยัง ตื่นหรือยังครับ ตื่นหรือยังครับ ตื่นยังครับ ลุกได้ยังครับ
ไง
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
ชื่อ ชื่ออะไร
ใคร หมีเหรอ
อื
หมี
ม
ตื่นได้ยังครับ
กินได้
ตื่นได้ยังครับ
ได้
ตื่นได้แล้วยังครับ
กินได้
ตื่นได้ ลุกสิครับ กินอะไรกินขนมปังโอวัลตินไหมครับ กินไหมครับ
กินกับ
กินครับ ก็ลุกสิครับ
หาว
หนาว
หาว
หาว ใครหาว
กู
ครู <laughs> ครูหาว ครูหาว ครูหาว
ชาติ
หาว
ชาติ
อืม
ชาติ
อืม
ชาติ
อืม
ชาติชาติ
อืมอืม
ชาติ
อืม
ชาติ
เสียงใครคุยกัน
ชาติชาติ
อืม
ชาติ
อืม
ชาติ
อืม
เอิ้นเสี่ยวบ่ชาติชาติ
<laughs> ใคร ใคร เสียงใคร <laughs> เงียบ เงียบอยู่ไหน
เอิ้นไผบักหนึ่งชาติชาติชาติฮะ
<laughs> มันเรียกพี่เงียมตั้งแต่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว มันมอเตอร์ไซค์มันว่าเงียม
บ่มันได้ยินเสียงบ่
มันได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มันเรียกแต่เช้าแล้ว
บ่เว้ยนอนเอิ้นผู้นั้นผู้นี้ได้ยินเสียงชาติกะชาติชาติชาติได้ยินเสียงรถกะเงียมหูดีโพดแยกเหมาะสอง
<laughs>
เอิ้นถ้าใส่บ่
ใช่ไหมล่ะ
แต่ได้ยินเสียงรถข่อยมาแน่บ่นะเอิ้นตั้งแต่เช้าพุ่นเงียมเงียมเงียม